พระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบเอ็ด ในรัชกาลของดาวิด เกิดการกันดารอาหารติดต่อกันเป็นเวลาสามปี ดาวิดจึงร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เป็นเพราะซาอูลได้สังหารชาวกิเบโอน เขาและครอบครัวต้องรับผิดชอบ กษัตริย์ดาวิด จึงทรงเรียกชาวกิเบโอนมาประชุม กิเบโอน ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอิสราเอล แต่เป็นชาวอาโมไร ที่ได้รับการไว้ชีวิตตามที่ชาวอิสราเอลได้ปฏิญาณไว้ แต่ซาอูลพยายามกวาดล้างพวกเขาเพราะความกระตือรือร้นที่จะทำเพื่ออิสราเอลและยูดาห์ ดาวิดตรัสถามชาวกิเบโอนว่า เราจะทำอะไรให้พวกท่านได้บ้าง เราจะชดเชยให้ท่านได้อย่างไร เพื่อท่าน จะได้อวยพรพวกเราซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ชาวกิเบโอนตอบว่า ข้าพระบาททั้งหลายไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเงินทองจากซาอูลกับราชวงศ์ และก็ไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตใครในอิสราเอล ดาวิดตรัสว่า ท่านต้องการให้เราทำอะไร พวกเขากราบทูลว่า สำหรับคนที่ทำลายล้างและคิดร้ายต่อพวกข้าพระบาทจนวอดวายและระเห็จจากอิสราเอล พวกข้าพระบาทขอลูกหลานที่เป็นชายของเขาเจ็ดคนมาประหารและประจานไว้ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าในเมืองกิเบอาของซาอูล ผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกสรร ดาวิดตรัสว่า เราจะมอบคนเหล่านั้นให้ท่าน ดาวิดทรงไว้ชีวิตเมฟีโบเชต ผู้เป็นโอรสของโยนาธาน และเป็นหลานชายของซาอูล เนื่องจากคำมั่นสัญญาต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า ระหว่างดาวิดกับโยนาธานราชโอรสของซาอูล แต่ทรงมอบตัวอาโมนีกับเมฟีโบเชต ราชโอรสของซาอูลซึ่งเกิดจากนางริสปาธิดาของไอยา ทั้งทรงมอบบุตรชายห้าคนของนางเมราบ ราชธิดาของซาอูล ซึ่งเกิดกับอาดรีเอลบุตรบาซิไลแห่งเมโหลา ชาวกิเบโอนประหารและประจานคนเหล่านั้นไว้บนภูเขาต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า คนทั้งเจ็ดก็สิ้นชีวิต ขณะนั้นเป็นต้นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวบาเล นางริสปา ธิดาของไอยา คลี่ผ้ากระสอบลงบนหินก้อนหนึ่งสำหรับตนและพักอยู่ที่นั่นตลอดฤดูเก็บเกี่ยว จนฝนเริ่มโปรยปลายลงบนร่างเหล่านั้น นางคอยไล่นกแร้งที่จะมาจิกกินซากศพในเวลากลางวัน และฝูงสัตว์ป่าในเวลากลางคืน เมื่อดาวิดทรงทราบถึงการกระทำของนางริสปา ซึ่งเป็นธิดาของอายา และเป็นสนมของซาอูล ก็เสด็จไปนำอัฐิของซาอูลกับโยนาธานราชโอรสมาจากชาวยาเบชกิเลอาด ผู้แอบไปนำพระศพของซาอูลกับโยนาธานมาจากลานเมืองเบตชานที่ซึ่งคนฟิลิสเตียแขวนทั้งสองพระองค์ไว้ หลังจากพวกเขารบชนะซาอูลที่กิโบอา ดาวิดนำอัฐิของซาอูลกับโยนาธานราชโอรสมาจากที่นั่น และรวบรวมกระดูกของผู้ที่ถูกประหารและถูกประจานไว้ด้วยกัน พวกเขาก็ฝังอัฐิของซาอูลกับโยนาธานราชโอรสไว้ในอุโมงค์ฝังศพของคีชบิดาของซาอูลที่เสลาเขตเบนจามิน และทำทุกสิ่งตามที่กษัตริย์ตรัสสั่ง หลังจากนั้นพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานเพื่อดินแดนนั้น คนฟิลิสเตียมาสู้รบกับอิสราเอลอีก ดาวิด เสด็จลงไปกับทหารเพื่อต่อสู้กับคนฟิลิสเตีย และดาวิดทรงเหน็ดเหนื่อยและหมดกำลัง อิชบีเบโนบ วงวานของราฟาเจ้าของหอกทองสำริดหนักประมาณ สามจุดห้า กิโลกรัม คาดดาบเล่มใหม่หมายจะปลงพระชนดาวิด แต่อาบิชัยบุตรนางเสรุยาตรงรีเข้ามาช่วยสังหารชาวฟิลิสเตียคนนั้น จากนั้นทหารของดาวิดประกาศว่า ฝ่าพระบาทอย่าทรงออกรบอีกเลย เพื่อไม่ให้ดวงประทีปของอิสราเอลต้องดับไป ต่อมา ในระหว่างการรบกับชาวฟิลิสเตียที่เมืองโกบ ซิเบคายชาวฮูชา ได้สังหารซับวงวานของราฟา และในการรบกับฟิลิสเตียอีกครั้งหนึ่งที่โกบ เอลฮานัน บุตรยาอาเรโอเรกิมชาวเบธเลเฮม สังหารน้องชายของโกลิอัตชาวกัด ผู้ซึ่งถือหอกด้ามใหญ่เหมือนไม้กระพั่นทอผ้า ในการรบอีกครั้งที่เมืองกัด คนร่างยักษ์ผู้หนึ่ง มีนิ้วมือนิ้วเท้าข้างละหกนิ้ว รวมเป็นยี่สิบสี่นิ้ว ซึ่งเป็นวงวานราฟาเช่นกัน ได้มาข่มขู่อิสราเอล แต่ถูกโยนาธานบุตรชิเมอาพี่ชายของดาวิดสังหาร ดาวิดและทหารปลิดชีพคนทั้งสี่นี้ ซึ่งเป็นวงวานของราฟาแห่งเมืองกัด พระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสอง ดาวิดทรงขับร้องเพลงบทนี้ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า หลังจากที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยเหลือเขาจากเงื้อมือของซาอูลและศัตรูอื่นๆทั้งปวง เขากล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นศิลา เป็นป้อมปราการ และผู้กอบกู้ของข้าพเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเป็นศิลาที่ข้าพเจ้าเข้าไปลี้ภัย ทรงเป็นโล่ เป็นกำลัง แห่งความรอดของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นที่มั่น เป็นที่ลี้ภัย เป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากคนอำมหิต ข้าพเจ้าร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ แล้วข้าพเจ้าก็ได้รับการช่วยให้รอดพ้นจากเหล่าศัตรู คลื่นแห่งความตายถาโถมใส่ข้าพเจ้า กระแสแห่งความหายนะท่วมท้นข้าพเจ้า บ่วงแห่งแดนผู้ตายรัดรอบตัวข้าพเจ้า บ่วงแร้วแห่งความตายอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้า ในยามทุกโศก ข้าพเจ้าร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าทูลเรียกพระเจ้าของข้าพเจ้า พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้าจากพระวิหารของพระองค์ เสียงร่ำร้องของข้าพเจ้าดังไปถึงพระกรรณของพระองค์ แผ่นดินโลกสะเทือนเลื่อนลั่น ฐานของสวรรค์สั่นคลอน สวรรค์สั่นสะเทือนเพราะพระองค์ทรงพระพิโรธ ควันพุ่งออกมาจากพระนาสิก เปลวไฟเผาผลาญและถ่านไฟลุกโชน ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ พระองค์ทรงแหวกฟ้าสวรรค์และเสด็จลงมา เมฆมืดทึบอยู่ใต้พระบาทของพระองค์ พระองค์ทรงประทับเหนือเครูบ เสด็จมาด้วยปีกแห่งกระแสลม พระองค์ทรงทำให้ความมืดปกคลุมอยู่รายรอบพระองค์ ทรงให้เมฆฝนดำทะมึนในท้องฟ้าอยู่รอบพระองค์ สายฟ้าแลบแปลบปลาบออกมาจากแสงสว่างเจิดจ้าแห่งการปรากฏของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปล่งกัมปนาทจากฟ้าสวรรค์ พระสุรเสียงขององค์ผู้สูงสุดดังก้อง พระองค์ทรงยิงลูกศร ทำให้เหล่าศัตรูกระเจิดกระเจิงไป ทรงส่งฟ้าแลบทำให้พวกเขาแตกพ่ายไป เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกำราบ เมื่อลมพวยพุ่งออกจากพระนาสิกของพระองค์ หุบเขาในท้องทะเลก็เผยออก รากฐานของโลกก็ปรากฏ พระองค์ทรงเอื้อมพระหัตถ์จากเบื้องบนลงมายึดข้าพเจ้าไว้ ทรงดึงข้าพเจ้าขึ้นจากห้วงน้ำลึก พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากศัตรูผู้ทรงอำนาจ จากปฏิปักษ์ผู้แข็งแกร่งกว่าข้าพเจ้า พวกเขาบุกโจมตีในยามที่ข้าพเจ้าประสบภัยพิบัติ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงค้ำชูข้าพเจ้าไว้ พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าออกมายังที่กว้างขวาง ทรงช่วยข้าพเจ้าไว้ พระทรงปิติยินดีในตัวข้าพเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตอบแทนข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า ทรงปูนบำเหน็จแก่ข้าพเจ้า เนื่องจากข้าพเจ้าเป็นคนมือสะอาด เพราะข้าพเจ้ารักษาทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้ทำชั่วโดยหันไปจากพระเจ้าของข้าพเจ้า บทบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้หันไปจากกฎหมายของพระองค์ ข้าพเจ้าไร้ตำหนิต่อหน้าพระองค์ และได้รักษาตนให้พ้นจากบาป องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปูนบำเหน็จแก่ข้าพเจ้าตามความชอบธรรมของข้าพเจ้า ตามที่ทรงเห็นว่าข้าพเจ้าสะอาดบริสุทธิ์ ต่อผู้ที่ซื่อสัตย์ ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ ต่อผู้ที่ไร้ทิฏฐิ ทรงสำแดงพระองค์ว่าไร้ทิฏฐิ ต่อผู้ที่บริสุทธิ์ ทรงสำแดงพระองค์ว่าบริสุทธิ์ แต่กับผู้ที่คดโกง ทรงสำแดงพระองค์ว่าฉลาดหลักแหลม พระองค์ทรงช่วยผู้ที่ถ่อมใจให้รอดพ้น แต่ทรงจับตาดูคนหยิ่งผยองเพื่อทำให้เขาตกต่ำลง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นประทีปของข้าพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเปลี่ยนความมืดมนของข้าพระองค์ให้กลายเป็นความสว่าง ข้าพระองค์สามารถตะลุยกองทัพได้ด้วยความช่วยเหลือจากพระองค์ ข้าพระองค์ปีนข้ามกำแพงเมืองได้โดยพระเจ้าของข้าพระองค์ สำหรับพระเจ้า วิถีของพระองค์นั้นดีพร้อม พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีข้อผิดพลาด พระองค์ทรงเป็นโล่สำหรับทุกคนที่เข้าลี้ภัยในพระองค์ ใครเล่าเป็นพระเจ้านอกจากพระยาเวห์ ผู้ใดเล่าคือพระศิลา เว้นแต่พระเจ้าของเรา พระเจ้านี่แหละทรงเป็นผู้ประทานกำลังแก่ข้าพเจ้า ทรงกระทำให้หนทางของข้าพเจ้าดีพร้อม พระองค์ทรงกระทำให้เท้าของข้าพเจ้าเป็นเหมือนเท้ากวาง ทรงทำให้ข้าพเจ้ายืนอยู่บนที่สูงได้ พระองค์ทรงฝึกมือของข้าพเจ้าให้พร้อมรบ แขนของข้าพเจ้า จึงสามารถโกงคันธนูทองสำริดได้ พระองค์ประทานโล่แห่งชัยชนะของพระองค์แก่ข้าพระองค์ ทรงน้อมพระองค์ลงเพื่อกระทำให้ข้าพระองค์ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงกระทำให้ทางที่ข้าพระองค์เดินนั้นกว้างขวาง เพื่อข้าพระองค์จะไม่พลาดล้ม ข้าพระองค์รุกไล่ศัตรูและบดขยี้พวกเขา ข้าพระองค์ ไม่ได้หันหลังกลับจนกระทั่งพวกเขาถูกทำลาย ข้าพระองค์บดขยี้พวกเขาจนแหลกลาน และไม่อาจลุกขึ้นมาได้อีก พวกเขาสยบอยู่ใต้เท้าของข้าพระองค์ พระองค์ประทานกำลังให้ข้าพระองค์แข็งแกร่ง พร้อมรบ ทรงกระทำให้บรรดาปฏิปักษ์ของข้าพระองค์หมอบแทบเท้าข้าพระองค์ พระองค์ทรงกระทำให้ศัตรูของข้าพระองค์ถอยหนีไป ข้าพระองค์ทำลายล้างปฏิปักษ์ของข้าพระองค์ พวกเขาร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีใครช่วย เขาร้องทูลต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่พระองค์ไม่ทรงตอบ ข้าพระองค์จึงบดขยี้พวกเขาแหลกละเอียดเป็นผงธุลี ข้าพระองค์เหยียบย่ำพวกเขาเหมือนเหยียบโคลนตามถนน พระองค์ทรงช่วยข้าพระองค์จากการโจมตีของประชากรของข้าพระองค์ ทรงสงวนข้าพระองค์ไว้ให้เป็นประมุขของประชาชาติทั้งหลาย ผู้คนที่ข้าพระองค์ไม่รู้จักมาสวามิภักดิ์ต่อข้าพระองค์ คนต่างชาติมาสยบต่อข้าพระองค์ ทันทีที่ได้ยินถึงข้าพระองค์ พวกเขาก็เชื่อฟังข้าพระองค์ พวกเขาล้วนเสียขวัญ ต่างก็ตัวสั่นออกมาจากที่มั่น องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงพระชนอยู่ ขอถวายสรรเสริญแด่พระศิลาของข้าพระองค์ ขอพระเจ้า พระศิลา พระผู้ช่วยให้รอดของข้าพระองค์ทรงเป็นที่ยกย่องเทิดทูน พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงแก้แค้นให้ข้าพเจ้า ผู้ทรงปราบประชาชาติต่างๆไว้ภายใต้ข้าพเจ้า ผู้ทรงช่วยข้าพเจ้าพ้นจากเหล่าศัตรู พระองค์ทรงเชิดชูข้าพเจ้าไว้เหนือข้าศึกทั้งหลาย ทรงกอบกู้ข้าพเจ้าจากหมู่คนอำมหิต ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเหตุนี้ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ในหมู่ประชาชาติทั้งหลาย จะร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระองค์ พระองค์ประทานชัยชนะยิ่งใหญ่แก่กษัตริย์ที่ทรงเลือกสรรไว้ ทรงสำแดงความกรุณาอย่างไม่หยุดยั้งต่อผู้ที่พระองค์ทรงเจิมตั้งไว้ คือดาวิด และวงวานของเขาสืบไปเป็นนิจ พระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสาม ต่อไปนี้คือคำอำลาของดาวิด วาทะของดาวิดบุตรเจสซี วาทะของผู้ที่องค์ผู้สูงสุดทรงเชิดชู บุรุษผู้ได้รับการเจิมตั้งโดยพระเจ้าของยาโคบ ผู้ขับขานบทเพลงของอิสราเอล พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสผ่านข้าพเจ้า พระดำรัสของพระองค์อยู่ที่ลิ้นของข้าพเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัส พระศิลาแห่งอิสราเอลตรัสกับข้าพเจ้าว่า เมื่อผู้หนึ่งปกครองปวงชนด้วยความชอบธรรม เมื่อเขาปกครองด้วยความยำเกรงพระเจ้า เขาก็เป็นเช่นแสงอรุณ ดังอรุโณทัยอันไร้เมฆหมอก ประดุจฟ้ากระจ่างหลังฝน ซึ่งทำให้หญ้างอกขึ้นมาจากผืนดิน พระเจ้าทรงตั้งพงศ์พันธุ์ของข้าพเจ้าไว้ไม่ใช่หรือ พระองค์ทรงทำพันธสัญญานิรันดร์กับข้าพเจ้าอย่างสมบูรณ์ และมั่นคงทุกส่วนทุกตอนไม่ใช่หรือ พระองค์จะไม่ทรงให้ความรอดและความปรารถนาทั้งปวงของข้าพเจ้า สำเร็จผลหรือ ส่วนคนชั่วจะถูกเหวี่ยงทิ้งไปหมด เหมือนหนามซึ่งจะไม่ใช้มือกอบหรือกำผู้ใดแตะต้องหนาม ย่อมใช้เครื่องมือเหล็กหรือด้ามหอก พวกเขาถูกเผาทิ้งในที่ที่เขาอยู่ ต่อไปนี้คือยอดนักรบของดาวิดได้แก่ โยเชบัสเชเบตแห่งทาเคโมนี หัวหน้าสามยอดนักรบ เขาใช้หอกสังหารข้าศึกถึงแปดร้อยคนในคราวเดียวกัน คนต่อมาคือ เอเลอาซาบุตรโดได ชาวอาโหอา เขาเป็นหนึ่งในสามยอดนักรบซึ่งอยู่กับดาวิด ข่มขวัญพวกฟิลิสเตียผู้มาร่วมพลอยู่ที่ปัดดัมมิมเพื่อสู้รบ ครั้งนั้นคนอิสราเอลล่าถอย แต่เขายืนหยัดฟาดฟันคนฟิลิสเตียจนมือล้าเป็นเหน็บปล่อยดาบไม่ได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าประทานชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในวันนั้น บรรดาทหารกลับมาหาเอเลอาซาเพียงเพื่อจะริบข้าวของจากผู้ตาย ถัดมาคือชัมมา บุตรอากีชาวฮารา เมื่อพวกฟิลิสเตีย รวมตัวกันอยู่ที่หนึ่งซึ่งมีต้นถั่วเต็มไปหมด กองทัพอิสราเอลก็หนีไป แต่ชัมมายืนหยัดอยู่กลางทุ่งนั้นป้องกันพื้นที่ ฟาดฟันจนชาวฟิลิสเตียพ่ายแพ้ และองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ในฤดูเก็บเกี่ยว สามทหารแห่งสามสิบยอดนักรบมหาดาวิดที่ถ้ำอดุลัม ขณะกองทหารของฟิลิสเตียตั้งค่ายอยู่ในหุบเขาเรฟาอิม ครั้งนั้น ดาวิดอยู่ในที่มั่น ส่วนแนวรบของฟิลิสเตียอยู่ที่เบธเลเฮม ดาวิดกระหายน้ำและเปรยขึ้นว่า ถ้ามีใครไปนำน้ำจากบ่อใกล้ประตูเมืองเบธเลเฮมมาให้เราดื่มก็ดี คนทั้งสามก็ตีฝ่าแนวรบของฟิลิสเตียไปตักน้ำจากบ่อนั้นมาให้ แต่ดาวิดไม่ยอมดื่ม กลับรินลงต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าและกล่าวว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ไม่อาจดื่มได้ นี่คือเลือดของคนที่เสี่ยงชีวิตเอามาไม่ใช่หรือ และดาวิดก็ไม่ยอมดื่มน้ำนั้น นี่คือวีรกรรมของสามยอดนักรบ อาบิชัย น้องชายของโยอาบ บุตรนางเสรุยาเป็นหัวหน้าของสามสิบยอดนักรบ เขาใช้หอกสังหารข้าศึกถึงสามร้อยคน เขาจึงมีชื่อเสียงเทียบเท่าสามยอดนักรบ แม้จะไม่ได้เป็นหนึ่งในจำนวนนั้น แต่เขายิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาสามสิบยอดนักรบ ที่เป็นนายทหารชั้นแนวหน้าของกองทัพ และเขาคือหัวหน้าของพวกเขา เบนายาบุตรเยโฮยาดาเป็นทหารกล้าจากเมืองขับเซเอล ผู้สร้างวีรกรรมหลายครั้ง เขาสังหารยอดฝีมือสองคนของโมอับ ครั้งหนึ่ง เขาลงไปในหลุมฆ่าสิงโตในวันที่หิมะตกหนัก และเขาได้สังหารคนอียิปต์คนหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ แม้ว่าคนนั้นถือหอกอยู่ เบนายาถือไม้พลองเข้าสู้ เขากระชากหอกจากมือของชาวอียิปต์คนนั้นและสังหารด้วยหอก นี่คือวีรกรรมของเบนายาบุตรเยโฮยาดา เขาก็มีชื่อเสียงเลื่องลือเทียบเท่าสามยอดนักรบด้วย เขามีเกียรติมากกว่าใครๆในสามสิบยอดนักรบ แต่ไม่ได้รวมอยู่ในสามยอดนักรบ ดาวิด ทรงแต่งตั้งให้เขาดูแลกองทหารรักษาพระองค์ ในบรรดาสามสิบยอดนักรบได้แก่ อาสาเฮลน้องชายของโยอาบ เอลฮานันบุตรโดโดคนเบธเลเฮม ชัมมา คนฮาโรด เอลีคาคนฮาโรด เฮเลสคนปันที อีรา บุตรอิเคช คนเทโคอา อาบีเอเซอร์คนอานาโทต สิบเบไคคนฮูชา สันโมนคนอาโหอา มาฮาไร คนเนโทฟา เฮเลต บุตรมาอานาคนเนโทฟา อิไท บุตรรีไบคนกิเบอาในเขตเบนยามิน เบนายาคนปิราโทน อิดได คนห้วยกาอัช อาบีอันโบนคนอาราบา อัสมาเวตคนบาฮูริม เอลียาบาคนชาอันโบน บรรดาบุตรของยาเชน โยนาธานบุตรของชามาคนฮารา อาฮิอัมบุตรชาราคนฮารา เอลีเฟเลตบุตรอาหัสไบ คนมาอาคา เอลีอัมบุตรเอฮิโทเฟลคนกิโล เอสโรคนคาเมล ปาอาไรคนอาราบ อีการบุตรนาธานคนโสบา บุตรของฮากรี เสเลกคนอัมโมน นาฮาไร คนเบเอโรธผู้ถืออาวุธประจำตัวของโยอาบบุตรเสรุยา อิราคนอิตรา เกเรบคนอิตรา และอูริยาคนฮิตไท รวมทั้งหมดสามสิบเจ็ดคน